สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกครั้งในชุดการเรียนการสอนออนไลน์ชุดที่สามนะคะ ในวันนี้เราจะมารู้จักกันในเรื่องของ noun noun เรื่องของคำนามค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในเรื่องของคำนามชุดนี้นะคะ หนึ่ง นักเรียนสามารถบอกลักษณะของคำนามได้ถูกต้อง สอง นักเรียนสามารถสะกดคำศัพท์ที่เป็นคำนามได้ค่ะ มาทบทวนคำศัพท์กันค่ะ คำแรก apple apple A P P L E apple ผลแอปเปิลนะคะ คำที่สอง orange orange O R A N G E orange ส้มค่ะ คำที่สาม banana banana B A N A N A banana กล้วยค่ะ คำที่สี่ butterfly butterfly B U T T E R F L Y butterfly ผีเสื้อนะคะ คำที่ห้า balloon balloon B A L L O O N balloon แปลว่าลูกโป่งค่ะ นักเรียนทราบหรือไม่คะว่าคำนามคืออะไร Let's sing a song เรามาฟังเพลงกันค่ะ
Today I learned a noun can be a person, place, or thing. Today I learned a noun can be a person, place, or thing. Today I learned a noun can be a person, place, or thing. A person, place, or thing.
Grandma, sister, Uncle Harry. School, the mall, my town's library. Lunchbox, elephant, blueberry. A person, place, or thing.
เราก็ได้ฟังเพลงกันจบไปแล้วนะคะ ในเพลงก็จะบอกว่า person ที่แปลว่าคนหรือบุคคล thing คือสิ่งของหรือสิ่งต่างๆ place แปลว่าสถานที่ สรุปรวมแล้วเพลงก็จะบอกเราว่าคำนามหมายถึง ชื่อของคน สถานที่และสิ่งต่างๆค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนลองมาทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันเลยค่ะ คำใดเป็นคำนามนะคะ เรามาเริ่มดูจากข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งคือ table table T A B L E table table ก็คือโต๊ะนะคะ คำที่สอง run run R U N run run แปลว่าวิ่ง คำที่สาม strong strong S T R O N G strong strong แปลว่า แข็งแรง คำที่สี่ house house H O U S E house house แปลว่าบ้านค่ะ คำที่ห้า tree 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 แปลว่าต้นไม้ นักเรียนลองเลือกดูสิคะ ว่าในห้าข้อนี้คำใดบ้างที่เป็นคำนาม เมื่อสักครู่ครูได้เกริ่นนำไปในสไลด์ก่อนหน้านี้แล้วว่าคำนามคืออะไร นักเรียนน่าจะทำแบบฝึกหัดได้แล้วนะคะ เรามาเฉลยกันเลยนะคะ ก่อนเฉลยเรามาฟังอีกครั้งหนึ่ง คำนามจะเป็นคำที่เป็นชื่อของคน สถานที่ สิ่งของ ฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องเป็นคำแรกคือ table table แปลว่าโต๊ะนะคะ เป็นคำนาม คำต่อไปคือ house house บ้านเป็นคำนามค่ะ คำต่อไปคือ tree tree ต้นไม้เป็นคำนามค่ะ ส่วน run R U N run วิ่ง run เป็นคำกริยานะคะ เป็นอาการกระทำเคลื่อนไหว เราไม่นับเป็นคำนามนะคะ เป็น verb เป็น verb เป็นคำกริยา ส่วน strong strong คือมีลักษณะคำว่ามีลักษณะแข็งแรง เป็น adjective adjective คือคำคุณศัพท์ ที่จะใช้ขยายคำนามนั้นๆว่า มีลักษณะอย่างไรค่ะ เรามาเรียนกันเรื่องของคำนามเลยนะคะ คำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อของคน สัตว์ สิ่งของและสถานที่ มาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างแรก ภาพนี้อาชีพนี้ก็คือ teacher teacher T E A C H E R teacher teacher คืออาชีพคุณครูนะคะ ภาพต่อไปนักเรียนรู้จักกันนะคะ E G G egg egg ไข่นั่นเองนะคะ ภาพต่อไปสถานที่ไหนเอ่ย จังหวัดเราเองนะคะ จังหวัดสมุทรปราการ สนามบินสุวรรณภูมิ คำว่าสนามบินคือ airport airport A I R P O R T airport แปลว่าสนามบินนะคะ คำต่อไป book book แปลว่าหนังสือนะคะ B O O K book หนังสือ คำต่อไป โอ้สวยงามเชียวนะคะ คำนี้นักเรียนรู้จักแน่นอน horse horse H O R S E horse ม้านั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นคำนามนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนจบไปแล้ว เรื่องของคำนาม เราจะมาทำแบบทดสอบหลังเรียนพร้อมกันเลยค่ะ มาดูคำสั่งในชุดนี้กันเลยนะคะ Look at the picture and fill the answer. Look at the picture and fill the answer. ให้นักเรียนดูภาพและเติมคำตอบให้ถูกต้องนะคะ คำที่คุณครูให้มาทั้งห้าคำนี้เป็นคำนาม คำแรกคือ tiger tiger คำที่สอง nurse nurse คำที่สาม pencil pencil คำที่สี่ doctor doctor คำที่ห้า school school นักเรียนดูภาพนะคะ น่าจะตอบคำตอบกันได้แล้วนะคะ เรามาตอบพร้อมกันเลยค่ะ ภาพแรกคือ คุณหมอนะคะ คุณหมอคือ doctor doctor ภาพที่สอง เสือค่ะ เสือภาษาอังกฤษคือ tiger tiger ภาพที่สามง่ายมากนะคะ ดินสอ ดินสอสะกดแบบนี้นะคะ pencil pencil ต่อไปนะคะ ภาพที่สี่เป็นคุณพยาบาลนะคะ nurse nurse และภาพที่ห้าโรงเรียน โรงเรียนเราเรียกว่า school school เรามาทบทวนความรู้เรื่องคำนามกันค่ะ
A noun names a person, maybe someone that you know in your family or community. It could be anybody or anyone, someone in the world or an occupation. Words like boy, girl, brother and sister, husband, wife, friend, or a neighbor, doctor, lawyer, teacher, astronaut. Come on, everybody, now show me what you got. Yeah!
Noun, na, na, noun. Names a person, place, a thing. Na, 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 noun. Names a person, place, a thing. Na, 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 noun. Names a person, place, a thing. Na, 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 noun.
A noun names a place, maybe somewhere that you go. On the planet, a place you visit. It could be anywhere, any location. It's all the places you can go and the places you have been. Words like house, mall, hospital and store, kitchen, cafeteria, there's so many more. Places like classroom, the moon, anywhere in space, wherever you are, let's make some noise in this place. Oh!
Noun, na, na, noun. Names a person, place, a thing. Na, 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 noun. Names a person, place, a thing. Na, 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 noun. Names a person, place, a thing. Na, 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 noun. Noun, na, na, noun. Names a person, place, a thing. Na, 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 noun. Names a person, place, a thing. Na, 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 noun. Names a person, place, a thing. Na, na, na,
A noun names a thing, maybe something that you see. It's an object or an item. It could be anything, anything. It's something you can find and the ideas in your mind. Words like ball, bat, apple and banana, dog, cat, koala and panda. Ideas like love, joy and peace. If you know a person, place, or thing, sing it with me. Oh!
Noun, na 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 noun, names a person, place, or thing. Na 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 noun, names a person, place, or thing. Na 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 noun, names a person, place, or thing. Na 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 noun. Noun, na na noun, names a person, place, or thing. Na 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 noun, names a person, place, or thing. Na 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 noun, names a person, place, or thing. Na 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 noun.
เรามาดูความหมายของเพลงกันนะคะ ในเพลงนี้จะเริ่มด้วยคำนามคือ ชื่อเรียกคน person ซึ่งอาจเป็นใครบางคนที่คุณรู้จักก็ได้ ในครอบครัวหรือชุมชน community ของคุณเอง และยังหมายถึงคนทั่วไปในโลกนี้ หรืออาจเป็นอาชีพต่างๆก็ได้ เช่น เด็กผู้ชาย boy เด็กหญิง girl พี่ชายน้องชาย brother พี่สาวน้องสาว sister สามี husband ภรรยา wife เพื่อน friend เพื่อนบ้าน neighbor หมอ doctor ทนายความ หรือนักกฎหมาย lawyer ครู teacher นักบินอวกาศ astronaut แล้วในเพลงก็จะเป็นการเชิญชวนนะคะว่า เชิญทางนี้ทุกคนมาโชว์ให้ผมดูหน่อยว่า คนรู้เข้าใจอะไรบ้าง และสร้อยเพลงก็จะร้องวนไปนะคะว่าคำนามคือ ชื่อที่เรียกคน สถานที่ หรือสิ่งต่างๆ จะวนซ้ำๆๆๆกันไปนะคะ ต่อไปชุดที่สองคำนามคือ ชื่อของสถานที่ ซึ่งเป็นที่ใดๆก็ได้ ที่คุณไป ไม่ว่าจะเป็นที่ดาวเคราะห์ หรือสถานที่ที่คุณแวะไปเยี่ยมชม ตามสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่ที่คุณสามารถไปได้ หรือบางแห่งที่คุณเคยไป เช่น บ้าน house ห้างสรรพสินค้า mall โรงพยาบาล hospital ร้านค้า store ห้องครัว kitchen โรงอาหาร cafeteria หรืออีกหลายแห่งมากมาย หรือจะเป็นห้องเรียน classroom บนดวงจันทร์ moon หรือทุกที่ในอวกาศ space ทุกหนทุกแห่งที่คุณอยู่ที่นั่น เรามาร่วมร้องเพลงกันเถอะ และเขาก็จะสร้อยเพลงตรงที่ว่าคำนามคือชื่อที่ใช้เรียกคนสถานที่หรือสิ่งต่างๆนะคะ จะวนซ้ำๆๆกันไปอีกหลายรอบนะคะ ต่อไปเรามาดูชุดสุดท้ายพร้อมกันนะคะ ชุดสุดท้ายเขาพูดถึงว่าคำนามคือชื่อเรียกสิ่งต่างๆ ซึ่งอาจเป็นสิ่งที่คุณมองเห็น อย่างเช่น พวกวัตถุ object หรือรายการใดๆก็แล้วแต่ item อาจจะเป็นสิ่งต่างๆที่คุณสามารถพบเจอ หรืออาจจะเป็นความคิดภายในใจของคุณเองก็ได้ เช่น ball ball ค้างคาว bat apple apple กล้วย banana สุนัข dog แมว cat โคอาลา koala หมีแพนด้า panda ความรัก love ความร่าเริง joy และความสงบ peace ในช่วงท้ายของเพลงนะคะ เขาบอกว่าถ้าคุณรู้จักคำที่เรียกคน สถานที่ หรือสิ่งต่างๆ เรามาร้องเพลงกับผมกันเถอะครับ และสรุปตรงท้ายเพลงก็คือคำนามคือชื่อที่เรียกคน สถานที่ สิ่งต่างๆ ซ้ำๆๆๆวนจนจนจบเพลงนะคะคำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อของคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ ตัวอย่างนะคะ teacher teacher egg egg airport airport book book horse horse อีกครั้งนะคะ teacher teacher egg egg airport airport book book horse horse.
คุณครูก็จะขอฝากการบ้านนะคะ นักเรียนก็จะควรจะท่องคำศัพท์ทุกวัน วันละสามคำนะคะ ค่ะ ขอฝากการบ้านให้นักเรียนท่องศัพท์ด้วยค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของการเรียนการสอนกันแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปที่สี่ค่ะ ในวันนี้สวัสดีค่ะ